มังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปฏิติเตปทากินังปทากินานิกาตวานาวันตันเทปทากิเนภวตุ สัมมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ ธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก
บรรยากาศทำบุญกลางบ้านนะครับตักบาตรเช้า วันที่ ยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยหก วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวบ้านท่าวังหินและชาวบ้านรอบๆใกล้ๆกับชุมชนและท่าวังหินมาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ
เอาแต่ผู้เดียวเนาะจะแม่นเอาแต่ผู้เดียวเนาะ
<laughs>
ครับพี่ยกกันไปไว้นะครับพี่ ยกไป
อืม
ยาก
ประธานติ๊กนะครับกับคุณแม่พยอมร่วมทำบุญตักบาตร และ ประธานพ่อใหญ่หมานนะครับ เบญจมะสี่ แล้วก็ประธานเบญจมะสามนะครับ
อันเอา หนาวก็หนาวเหงื่อเป็นหยังคือออกเหงื่อหัวคือออก หนาวก็หนาวเป็นหยังคือเหงื่อออกนะ เป็นไปทัวร์เหรอตัว มันสิอันกันจะเปลี่ยนเป็นอย่างไร ว่าเออ
เอา มามาเจ้ามามาใส่เด้อ
เขาเอาใบเสื้อ
มามามาใส่
เขาใบเสื้อก็จะผู้บ่อ่าน
มองเขาไอ้สีตัวไทยก็ ไอ้สีตัว
ไป
ไปนะเขา
ยังแบบ เอาใส่ได้บ่ มันหล่นอันนี้ยังใส่ได้เก่งใส่ได้
ไปเลยบ่ล่ะ เฮ้ยจอด ขอจบ อี พี นี้ไว้แค่นี้นะครับทำบุญกลางบ้านทำบุญตักบาตรเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รอชมคลิปหน้าต่อไปนะครับ